สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาอัปเดตการตัดมดลูก ผ่านไปแล้ว ห้า ปีนะคะ วันนี้เรามาพูดเรื่อง เรื่องเซ็ก เรื่องเซ็กใช่ไหมคะ สำหรับคนตัดมดลูกแล้ว ยังไม่มีใครเข้ามาเดี๋ยวรอสักพักนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปที่เราทำเนี่ยมีประโยชน์ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ทำมาหลายปีแล้วแต่ไม่ได้อัปเดต ไม่ได้อัปเดตวิดีโอบ่อย นานๆมาที ก็เลยยังสร้างรายได้ไม่ได้สักที ไม่เป็นไร อ่ะ สำหรับเรื่องเซ็กที่ว่า เราสำหรับเราเรายังติดแผ่นพลาสเตอร์ แผ่น แผ่นพลาสเตอร์ที่ ที่เคยให้เพื่อนๆดูแล้วอะค่ะ ที่เป็นแผ่นฮอร์โมนนะนะ เราก็ติดอยู่ ความต้องการทางเพศมันก็ยัง มันก็ยังมีอยู่ แต่ถ้าเราไม่ติดฮอร์โมนตัวนั้น ฮอร์โมนผู้หญิงอะ มันก็คงไม่มีอะค่ะ เคสของเราก็คือตัดทั้งมดลูก แล้วก็ตัดทั้งรังไข่ แต่คนละเวลากันนะคะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมหนึ่งท่าน มีอะไรถามไหมคะ อยากจะถามอะไรเขียน เขียนข้อความมาเลยนะคะ อ่า กลับมาที่เรื่องเซ็ก มันก็ มันจะฝืดๆ ไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงอะเนาะ มัน มันจะเจ็บ <laughs> พูดง่ายๆก็คือว่ามันเจ็บ มันฝืด แต่มีได้ไหมก็มี อยากไหมก็อยาก บางครั้ง แต่ดีหน่อยสามีเป็นคนไม่ค่อย ไม่ค่อย จะอะไรกับเรื่องนี้สักเท่าไหร่ เป็นคนที่ไม่ต้องการ ไม่ต้องการเรื่องอย่างนี้เยอะ โชคดีไปนะคะ สำหรับคนที่แบบเราไม่มีมดลูก แล้วก็ตัดรังไข่ไปด้วย อืม การใช้ชีวิตก็ปกติธรรมดา เพียงแต่ว่าไม่มีเมน หนึ่ง ไม่มีเมน สอง ก็ไม่ต้องใช้ผ้าอนามัย สบายตัว ตอนที่ยังมีมดลูกอยู่อะ ปวดมาก เวลาเป็นเมนนะคะ เป็นประจำเดือนน่ะ เลือดนี่ไหลแบบ โอ้โห ผ้าอนามัยสี่ผืนต่อวัน ทั้งเล็ดทั้งลอด เตียงนี้ก็เปื้อน จนต้องเปลี่ยนใหม่ค่ะ จนต้องเปลี่ยนแผ่นรองเตียงใหม่ มันเอาไม่อยู่ แล้วก็ปวดแบบ ปวด ปวดแทบล้มแทบตายอ่ะ ปวดท้อง แบบไปทำงานไม่ได้เลยอะค่ะ แล้วก็แต่ก็มียากินอยู่ กินยาพาราผสมยา อีบุ๊กส์ สองตัว แต่กินแล้วก็ง่วงนะคะ กินแล้วก็ง่วง ก็ไปทำงานไม่ได้ ส่วนเรื่องเซ็กอย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้ก็ยังมีความต้องการนะคะ ถ้ายังใช้พลาสเตอร์อยู่ แต่ถ้าไม่ใช้ก็คงไม่มีนะ แล้วก็สิ่งสำคัญนะ เวลาผู้หญิงไม่มีมดลูก เราต้องขมิบ ขมิบบริเวณมด ข- ขมิบบริเวณปากมดลูกบ่อยๆ เพื่อ เพื่อไม่ให้อวัยวะที่อยู่ข้างในอ่ะ มันออกมา คืออะไรใช่ไหมคะ คืออะไรรู้ไหมคะ กระเพาะปัสสาวะ อย่าให้มันเล็ดลอดออกมา คือแต่ก่อนน่ะ รังไข่มันจะกั้น มันจะกั้นกระเพาะปัสสาวะใช่ไหมคะ แต่ตอนเนี้ยมันไม่มีอะไรกั้นแล้ว กระเพาะปัสสาวะ เราต้องขมิบ ขมิบ หัดขมิบ การขมิบยา เวลาเราขมิบเราจะไม่ใช้กล้ามเนื้อก้นนะคะ กล้ามเนื้อก้นจะไม่ขยาย จะไม่ขยับ ไม่ใช่ขยาย จะไม่ขยับ จะเป็นการขมิบแค่ปากมดลูก ซึ่งมันก็ไม่ง่าย มันก็ไม่ง่ายเลย อันนี้ก็คือว่าความรู้จากนักกายภาพบำบัดนะคะ เขาสอนมา ทุกวันนี้ยังทำ ทำ คิดว่าทำได้ แต่ว่าทำไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขมิบ ขมิบเวลาเราใกล้ฉี่ใกล้เสร็จ ฉี่ใกล้เสร็จ เสร็จให้ขมิบ ขมิบปากมดลูก เพื่อให้มันดันกระเพาะมดลูกเข้าไปที่เดิม ไม่ให้กระเพาะปัสสาวะ ไม่ใช่มดลูกพูดผิด ให้มันดันกระเพาะปัสสาวะนะคะ เข้าไปให้ลึกที่สุด เพื่อมันจะไม่ได้เล็ดลอดออกมา พอดีมีคุณยายคนหนึ่งเราก็รู้จัก แกก็ผ่าตัดมดลูกออกเหมือนกัน แกก็ฉี่ แต่แกก็อายุเยอะแล้วตอนแกฉี่ประมาณเจ็ดสิบกว่านะคะ ฉี่ปุ๊บ อ้าว กระเพาะปัสสาวะเล็ดลอดออกมา อุ๊ย เป็นยวง ตกใจ ใครจะไม่ตกใจคะ ดิฉันก็ยังตกใจ ถ้า ถ้ามันเกิดกับตัวเรานะคะ เราก็เลยต้องมีการขมิบ แต่พอมันออกมาเขาก็ดันเข้า แล้วก็ไปหาหมอโดยเร็วนะคะ อ่ะ วันนี้เราได้ฟังเรื่องขมิบ ขมิบปากมดลูก เพื่อไม่ให้กระเพาะปัสสาวะหลุดออกมาง่าย คนที่ไม่ ไม่มีมดลูกนะคะ อย่าลืมนะคะ ขมิบ ขมิบปากมดลูก ก่อนที่จะฉี่เสร็จนะ สวัสดีท่านผู้ชมสองท่านค่ะ มีอะไรสอบถามไหมคะ ตัดมดลูกมาแล้วก็ห้าปี ก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิม ปกติ กินข้าวกินอาหารเหมือนเดิม ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงก็ หนึ่ง ใช้พลาสเตอร์แค่นั้นล่ะค่ะ ใช้พลาสเตอร์ แล้วก็ สอง ไม่ได้มีประจำเดือน สาม เรื่องเซ็กก็ยังมีอยู่ เพราะว่ายังใช้ ยังใช้พลาสเตอร์ แผ่นฮอร์โมนติดนะนะคะ อืม วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ มาทักทายเพื่อนๆ เจ็ดแปด นาทีแล้ว หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์มากสำหรับเพื่อนๆ ความรู้ทั้งนั้น อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ บ๊ายบาย